สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะคะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lifestyle by Lawan นะคะ จากเยอรมนีค่ะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆพี่น้องนะคะ ไปเดินป่านะคะ เราไปเก็บผลไม้ป่ากันนะคะ ก็สภาพที่เห็นนะคะ ใบไม้ก็เดือนนี้ก็เป็นเดือนกันยานะคะ ใบไม้ก็จะเริ่มร่วงแล้วนะคะ ป่าแรกนะคะ ที่พวกเราไปเจอนะคะ ก็คงละคนละป่ากับที่พวกเราไปเก็บนะคะ นี่ก็คืออีกป่าหนึ่งนะคะ ที่เห็นอยู่ก็คือแบล็คเบอร์รี่นั่นเองค่ะ เมื่อ 2-3 วันก่อนนะคะ ก็มีฝนนะคะ อากาศก็เย็นลงนิดนึงนะคะ ก็ไม่ได้ออกจากบ้านเลยนะคะ ก็วันนี้มี แดดนะคะ ก็ท้องฟ้าแจ่มใสนะ อุณหภูมิก็อยู่ที่ประมาณ 24 องศานะคะ ก็ออกมาเดินสูดอากาศสักหน่อยนะคะ พอดีก็มาเห็นแบล็คเบอร์รี่นะคะ จริงๆแล้วตั้งใจจะไปดูแอปเปิลว่าสุกหรือยังนะคะ แต่ว่าเราก็จะไปชมแอปเปิลกันนะคะ ว่าสุกหรือยัง แล้วก็เนื่องจากว่าปีนี้นะคะแบล็คเบอร์รี่นะคะ ก็ดกมากนะคะ พี่ติ๋วก็ทำทั้งแยมนะคะ ได้เยอะนะคะ แล้วก็ทำเป็นผลไม้ด้วย เป็นน้ำผลไม้นะคะ แล้วก็ทำเป็นแบล็คเบอร์รี่แผ่นด้วยนะคะ ไว้ทานนะคะ เดินเดินไปนะคะ ก็เจอ น้องหมานะคะ พอดีน้องหมาก็น่ารักนะคะ เขามีตาสองสีนะคะ พี่ติ๋วลง ช็อตคลิปไปแล้วนะคะ แต่ว่าคนละ มุมภาพนะคะ เราก็เดินมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ชมวิวมุมสูงของเมืองที่พวกเราอาศัยอยู่นะคะ ก็คือเมืองมิเชลสตาร์ทนั่นเองนะคะ จากที่เมื่อก่อนนะคะ ทุ่งข้าวบาเล่นะคะ ก็ได้เก็บเกี่ยวไปแล้วเรียบร้อยนะคะ เหลือแต่ความว่างเปล่านะคะ และแล้วนะคะ พวกเราก็มาถึงต้นแอปเปิลนะคะ ที่กำลังแก้มแดงสุกเต็มต้นเลยนะคะ อย่างดกนะคะ แล้วก็ร่วงนะคะ ร่วงก็มีนะคะ กำลังร่วงก็เยอะนะคะ เพราะว่าลูกไหนที่แบบว่าเขาสุกก่อนเนี่ย ก็คือไม่ค่อยมีคนมาเก็บกินนะคะ ก็จะร่วงนะคะ ค่ะแอ๊ปเปิ้ลต้นนี้นะคะ ปีที่แล้วพวกพี่ติ๋วก็มาเก็บนะคะ อร่อยนะคะ หวานกรอบมากเลยนะคะ ก็คือใครเดินผ่านก็สามารถเก็บได้ เราก็เอาแค่กินนะคะ เราไม่เก็บไปเยอะนะคะ ที่มองเห็นไกลๆแล้วก็คือต้นแอ๊ปเปิ้ลเหมือนกันนะคะ ที่มองเห็นไกลๆค่ะ ต้นเล็กๆก็ดกนะคะ เดี๋ยวพี่จะถ่ายในตอนท้ายคลิปนะคะ ในต้นเล็กๆนะคะ ลูกอย่างดกเหมือนกันนะคะ ค่ะที่มองเห็นวิวไกลๆนั่นก็คือเมืองที่พวกเราอาศัยอยู่นั่นเองนะคะ พี่ติ๋วก็เดินขึ้นมาเนินเขานะคะ วันนี้นะคะ ก็มีแสงแดดค่ะ อากาศก็อบอุ่นนะคะ ค่ะ เนื่องจากว่าแอ๊ปเปิ้ลก็ยังไม่สุกเต็มที่นะคะ พี่ติ๋วก็ เก็บมาประมาณ 4-5 ลูกนั่นเองนะคะ ก็ไม่ได้เก็บมาเยอะค่ะ ไว้รอสักประมาณน่าจะเป็นอาทิตย์หน้านะคะ คิดว่าแอ๊ปเปิ้ลจะสุกนะคะ พวกเราเดินออกกำลังกายมาที่บริเวณนี้นะคะ ก็จะอากาศลมเย็นกำลังพอดีพอดีเลยนะคะ ดูสภาพต้นเล็กๆนะคะ ก็แอ๊ปเปิ้ลเต็มเลยนะคะ ต้นเล็กๆก็ยังย้อยระยานะคะ สวยงามมากค่ะกำลังแดง แก้มแดงเลยนะคะ ค่ะก็วันนี้นะคะจริงๆแล้วก็ไม่ได้ไปเดินป่าลึกนะคะ เรามาถึงแค่ต้นแอ๊ปเปิ้ลนะคะ ก็ท้ายนี้นะคะก็ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดไลค์นะคะ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ